แสงแดดสีทองของยามเช้า เปล่งประกายส่องแสงสีแพรวพราวกับทบกับน้ำทะเล อยู่ทางด้านชายฝั่งทิศตะวันออก ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการต้อนรับเช้าวันใหม่อย่างสมบูรณ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกันอีกแล้ว กับพวกเราในรายการไทยแลนด์ดินแดนบ้านเรา ทางช่องเที่ยวทั่วไทย ที่จะพาทุกท่านได้ไปปลดปล่อย ไปกับการท่องเที่ยวกับพวกเราอีกเช่นเคยวันนี้เราจะพาทุกท่านลงไปยังภาคใต้ เดินทางไปยังจังหวัดสงขลา จะมีอะไรที่น่าสนใจ เราไปตามต่อกันเลย ถ้าหากนึกถึงจังหวัดสงขลา หลายท่านคงจะนึกถึงชายหาดทรายสีขาวที่ทอดยาวเหยียดตลอดชายฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของอ่าวไทย มองเห็นเกาะหนูเกาะแมว ตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเล เป็นที่โดดเด่นของจังหวัดสงขลา ที่เมื่อมาถึงแล้วต้องได้เห็นและได้สัมผัสถึงความรู้สึกของทะเลสงขลา ถ้าหากไม่ได้มาเห็นหาดทรายสีขาวทอดยาวเหยียดแห่งนี้ และเกาะหนูเกาะแมว ถือว่ายังมาไม่ถึงสงขลา ถึงแม้ว่าหาดทรายสีขาวและเกาะหนูเกาะแมวจะเป็นที่รู้จักของจังหวัดสงขลา แต่แต่แต่ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางรายการของพวกเราจะพาทุกท่านไปรู้จักอันซีนของจังหวัดสงขลา ที่ที่มีทั้งสถานที่สวยๆ สถานที่ที่เป็นที่เคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสงขลา รวมไปถึงการแนะนำร้านอาหารชื่อดัง ที่ตั้งอยู่ในชุมชน และแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันหลากหลายที่อยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว และนี่คือชุมชนย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา บ้านไม้หลังคาทรงจั่วแบบจีน ตั้งคู่กับตึกที่มีความเป็นเอกลักษณ์สไตล์ยุโรป จุดเช็คอินจุดแรกที่พวกเรามาเยือนคือบ้านนครใน บ้านนครในเป็นบ้านเก่าแก่อายุกว่า สามร้อย ปี บนถนนนครใน ถนนสายวัฒนธรรมประจำจังหวัดสงขลา เป็นอาคารสองหลัง หลังที่หนึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีน และตึกสีขาวเป็นแบบชิโนยุโรเปียน บ้านนครในก่อตั้งโดยคุณกระจ่างจารุพฤกษ์พันธ์ที่ต้องการปลุกกระแสเมืองเก่าสงขลาให้กลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง ภายในจัดแสดงของเก่าเก็บสะสมที่ทรงคุณค่า อาทิเช่น เตียงโบราณแบบจีน ตู้โบราณ โต๊ะ และม้านั่งแบบจีน รวมไปถึงถ้วยชามแบบจีน แสดงถึงวัฒนธรรมจีนที่ได้หลั่งไหลเข้ามา รวมไปถึงยังมีมุมจัดแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของปวงชนชาวไทย ให้ได้รับชมกันอีกด้วย ซึ่งเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของปวงชนชาวไทย ถือว่าบ้านนครในเป็นสถานที่ที่แสดงความเป็นเอกลักษณ์โดยแท้จริงของจังหวัดสงขลาทั้งวัฒนธรรมจีน ยุโรป และความเป็นไทยสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ศาลาศาลสีแดงแสดงถึงความเป็นจีน ตั้งโดดเด่นอยู่ในถนนนางงาม หนึ่งในถนนสายสำคัญของชุมชนย่านเมืองเก่า เรามาถึงจุดเช็คอินจุดที่สองในชุมชนย่านเมืองเก่ากันแล้ว นั่นคือศาลหลักเมืองจังหวัดสงขลา หรือศาลเจ้าพ่อกวนอูของจังหวัดสงขลานั่นเอง ชาวสงขลาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ตั้งอยู่ที่ถนนนางงาม เป็นโบราณสถานสมัยรัตนโกสินทร์ ลักษณะเป็นศาลเจ้าแบบเก๋งจีน สร้างสมัยพระยาวิเชียรคีรี หรือเทียนเซ้งณสงขลา เป็นผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาภายในศาล เป็นที่ประดิษฐานหลักเมืองทำด้วยไม้ชัยพฤกษ์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานให้ประจำเมือง หลักเมืองนี้ทำพิธีฝังเมื่อวันที่ สิบ มีนา พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ศาลหลักเมืองแห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญของชาวสงขลา ที่ชาวสงขลาให้การเคารพนับถือ และแวะเวียนมาขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตอยู่เสมอๆ
เดินทางรู้จักสถานที่ต่างๆกันไปแล้ว คงจะหิวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะท่านผู้ชม วันนี้จะพาทุกท่านไปร้านอาหารชื่อดัง ในชุมชนย่านเมืองเก่า จังหวัดสงขลากัน นั่นก็คือร้านไอติมโอ่งค่ะ ร้านไอติมโอ่งก่อตั้งโดยพี่เอกหรือคุณเสวตธีระธรรมวงศ์เป็นคนที่เกิดและโตมาบนถนนนางงาม แน่นอนว่าร้านไอติมโอ่งได้ตั้งอยู่ในถนนนางงาม ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองของชุมชนย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา โดยทางร้านไอติมโอ่งก็จะมีทั้งลูกชิ้นชุบแป้งทอด กับน้ำจิ้มรสเด็ดจากทางร้าน ที่ทำให้ลูกค้าได้ติดอกติดใจกันไปเป็นแถว และ signature ของร้านคือไอศกรีมกะทิสดที่เสิร์ฟมาในโอ่งใบเล็กๆ น่ารักน่ารักมีเมนูไอศกรีมอีกมากมาย เช่น ไอศกรีมลิ้นจี่ ไอศกรีมกะทิกับไข่แดงเค็ม และอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับ unseen ของจังหวัดสงขลาในชุมชนย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลาที่ทำให้เรามองเห็นว่าสงขลาไม่ได้มีดีแค่ทะเลแต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งชุมชนย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลาที่ทางรายการของพวกเราได้นำเสนอให้ทุกท่านมาเที่ยวกันในวันนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ซึ่งแสดงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมจีน วัฒนธรรมยุโรป ผสมกับความเป็นไทยสมัยใหม่ เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวมากๆ รวมไปถึงร้านอาหารเจ้าดังที่เมื่อมาถึงแล้วต้องไปลิ้มลอง อย่างร้านไอติมโอ่งการเดินทางในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นเสน่ห์ของสงขลาอีกมุมหนึ่ง ถือเป็นอีกมุมของความพิเศษอย่างแท้จริง
เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วสำหรับวันนี้ทางรายการไทยแลนด์ดินแดนบ้านเรา ขอตัวลาทุกท่านกันไปก่อน และกลับมาพบกันใหม่กับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ไปพร้อมกับพวกเรา ทางช่องเที่ยวทั่วไทย เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีของทุกวันอังคารสำหรับวันนี้ พวกเราทั้งสองคนขอตัวลาทุกท่านกันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับที่เที่ยวแห่งใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ